สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาฮอดพี้แล้วเด้อ มื้อนี้มาเบิ่ง พาพี่น้องมาเบิ่งเต่า ปาดโธ่ เต่ายักษ์ เต่าใหญ่ เต่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้เด้นี่ โอ้ย พุ้นละเต่าพี่น้องเอ้ย เต่า เต่าครับ เต่า เต่าสะเรน เต่าสะเรน อันนี้เต่าสะเรนครับ เต่าสะเรน ตั้งอยู่ประมาณแถวอำเภอปราสาทนะมั้งครับนี่ อยู่ติดถนนเส้น 24 นะครับเด้อ ถนนที่ไปอุบลบ้านเฮานี่ละ ถนนเส้น 24 นะครับ เต่าสะเรน เพิ่นว่า เต่าสะเรน สะเรนเนี่ยเป็นภาษาไอ้เขมรมั้งครับ ภาษากัมพูชา ภาษาเขมร เต่าสะเรน เพิ่นว่า เต่าสะเรน โอ้ย ใหญ่อลังการแฮงพุ้นล่ะ มื้อนี้ยกคอโผล่เบออยู่ ปะโท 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 คือโพดคือเหลือแต่ครับพี่น้อง โอ้ย มัน โอ้ย ผมฮู้จักแล้ว ยินเพิ่นว่าอยู่ เพิ่นว่ามันออกมาจากถ้ำอยู่ทะเลที่นี่ ยินผู้เฒ่าเพิ่นเว้าสมัยตะกี้เพิ่นว่า อัน เต่าเข้าถ้ำ เวลาเต่าเข้าถ้ำนี่น้ำทะเลมันสิขึ้นนะ เพิ่นว่า น้ำทะเลสิขึ้น เวลาเต่าเข้าถ้ำนี่ เวลาเต่าออกจากถ้ำ น้ำทะเลมันสิลด เพิ่นว่า โอ้ย จั่นสิแม่นคือเพิ่นว่าอยู่เด้อนี่เด้อ คันเป็นแนวนี้ มาฮอดไกล สงสัยช่วงปีนั้นบ่จัก ปีอันคลื่นสึนามิบ่จัก น้ำซัดขึ้นมาฮอดพี้เด้อพี่น้องพี้ เบิ่งคักๆเด้อ โอ้ย สุดยอดเลย เนี่ยติดกับถนนเส้น 24 ครับ ถนน 24 อันนี้สิไปทางไปกรุงเทพฯครับ ทางนี้เส้นนี้ แต่ว่าคันไปข้างหลัง คันไปข้างหลังทางพี้ ทางผมสิถ่ายให้เบิ่งตอนนี้ เนี่ยทางนี้ก็สิแม่นไปอุบลครับ เส้นนี้ครับ โอ้ย บังเอิญพอดีมาผ่านมา มาพ้อพอดี ก็เลยถ่ายภาพบรรยากาศเต่าสะเรนให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย คือโพดคือเหลือแต่เว้ย โอ้ย เต่ายกคอเพ้อเวออยู่ครับพี่น้อง สิเดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าววันดีขอเดินทางต่อไปอีกครับ เดี๋ยวให้มีหยังพ้อนำทาง เดี๋ยวบ่าววันดีสิอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันอีกเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ